สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เรื่องเล่าบารมีปู่เสือค่ะ เนื้อหาในตอนนี้เกี่ยวกับพระศรีสมโพธิราชครูผู้สร้างพระขรัวอีโต้กรุวัดเลียบหรือวัดราชบูรณะ EP 5 เสนอประวัติของท่านเป็นตอนสุดท้ายค่ะ ด้วยความมหัศจรรย์นี้ทำให้กิตติศัพท์ของท่านขจรไปอย่างรวดเร็ว ว่าท่านเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ไม่มีความด่างพร้อยจริงๆทำให้ประชาชนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ถึงกับขนานนามท่านว่าขรัวอีโต้ลอยน้ำ หลังจากสิ่งที่ได้ทอดพระเนตรในครั้งนั้น สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสราสุนทร จึงบังเกิดความเลื่อมใสในตัวพระภิกษุรูปนี้ยิ่งนัก มักจะโปรดเกล้านิมนต์ท่านเข้าวังอยู่เสมอ จนการต่อมาเมื่อน้องสาวของท่านได้ออกเรือนกับชาวบ้านที่ปทุมธานีน้องสาวที่ได้สำนึกในบุญคุณที่พี่ชายได้ปกป้องตัวเองมาโดยตลอด จึงได้อาราธนานิมนต์ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่วัดสิงห์จังหวัดปทุมธานีซึ่งไม่ไกลจากบ้านของน้องสาว ในเวลาต่อมาเมื่อตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสิงห์ว่างลง ชาวบ้านจึงได้อาราธนาท่านขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสิงห์เมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสราสุนทรได้ขึ้นครองราชย์ต่อจากพระราชบิดาก็ได้รับพระนามว่าสมเด็จพระพุทธเลิศลาดนภาลัยทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งพระขรัวอีโต้เป็นพระศรีสมโพธิราชครู ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังกันจนจบค่ะพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีค่ะ